ถ้าเจริญสติปัฏฐานสี่จะเป็นผู้โน้มไปสู่นิพพาน น้อมไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ภิกษุทั้งหลาย แม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีน หลั่งไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีน แม้ฉันใด เมื่อภิกษุเจริญสติปัฏฐานสี่ เมื่อกระทำให้มากซึ่งสติปัฏฐานสี่ก็จะเป็นผู้โน้มไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ เมื่อกระทำให้มากซึ่งสติปัฏฐานสี่อย่างไร จึงจะเป็นผู้ไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ เมื่อกระทำให้มากซึ่งสติปัฏฐานสี่อย่างเหล่านี้จึงจะเป็นผู้โน้มไปสู่นิพพาน โน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพาน กราบสาธุธรรมเจ้าค่ะ